สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกผมจะมานำเสนอโปรเจกต์ที่ 4 Economic New Project เรื่องสคนหนุนรัฐและเอกชนนะครับผนึกกำลังรับมือการเปลี่ยนแปลงสู่เศรษฐกิจดิจิทัล สาระสำคัญของข่าวนะครับ เมื่อวันที่ 1 กันยายน 2566 สำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าเปิดเผยว่าความก้าวหน้าของเทคโนโลยีอย่างก้าวกระโดดและการเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจดิจิทัล การทำงานอัตโนมัติด้วยเครื่องจักรและการเข้าสู่เศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูล มีทั้งโอกาสความท้าทายและการสร้างความเหลื่อมล้ำ ชี้จะมีผลกระทบต่อการจ้างงาน ธุรกิจที่ปรับตัวได้จะมีโอกาสเติบโตเพิ่มมากขึ้น แนะรัฐและเอกชนต้องผนึกกำลังร่วมมือกันพัฒนาทักษะแรงงาน พัฒนากฎหมายที่เอื้อในการทำธุรกิจ สนับสนุนการใช้ฐานข้อมูลทำธุรกิจและกำหนดนโยบายภาครัฐ สำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้า นั้นเห็นถึงความสำคัญของปัญหาดังกล่าว จึงได้ดำเนินโครงการศึกษาการลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจปี 2566 ภายใต้บริบทการเปลี่ยนแปลงสู่เศรษฐกิจยุคใหม่
ประเด็นที่น่าสนใจ ระบบเศรษฐกิจในรูปแบบดั้งเดิมถูกขับเคลื่อนไปสู่ระบบเศรษฐกิจดิจิทัล จากการขยายตัวของเศรษฐกิจแพลตฟอร์ม อาทิบริการขนส่งที่พัก การซื้อขายออนไลน์ สร้างการเปลี่ยนแปลงต่อการซื้อใช้แรงงาน อาทิแรงงานที่ทำงานบนระบบคลาวด์โดยไม่ยึดโยงกับพื้นที่ทางกายภาพ ทักษะบางประการที่ถูกทดแทนด้วยการทำงานอัตโนมัติโดยเครื่องจักรได้ และอาจมีการพัฒนาเทคโนโลยีให้เครื่องจักรทำงานแทนคนในทักษะต่างๆมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงเข้าสู่เศรษฐกิจดิจิทัลมีนัยต่อความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจในด้านต่างๆ การจ้างงาน งานที่มีรูปแบบทำงานที่ซ้ำๆมีโอกาสถูกทดแทนด้วยเครื่องจักรหรือ AI ซึ่งส่งผลกระทบต่อแรงงานที่อาจถูกเลิกจ้าง ความสามารถทางการแข่งขัน ธุรกิจที่ทันต่อการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี สิ่งที่ภาครัฐและเอกชนต้องพร้อมเพื่อรับมือการเปลี่ยนแปลง การพัฒนาทักษะแรงงานให้มีความพร้อมรับมือความเปลี่ยนแปลง พร้อมรับมือเทคโนโลยี จัดเตรียมโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญ เช่น กฎหมายที่เอื้อต่อการพัฒนาการชำระเงินออนไลน์ที่ปลอดภัย หน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องและการดำเนินการ สำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้า ดำเนินการติดตามสถานการณ์การค้าการลงทุน เพื่อเสนอและแนะประเด็นสำคัญ และกำหนดแนวทางในการสร้างโอกาสและช่องทางการค้าสำหรับเอกชนนำไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาการค้า สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ทำแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เพื่อใช้เป็นกรอบและแนวทางในการพัฒนาประเทศ สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
การแนะแนวทางการเสนอของข่าวไปใช้ประโยชน์ในการจัดการภาครัฐ 1. การเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงานของหน่วยงานราชการ ซึ่งเดิมติดต่อสื่อสารระหว่างกันโดยการกระดาษและลายมือชื่อ ไปเป็นการใช้ระบบเครือข่ายสารสนเทศ และลายมือซึ่งอิเล็กทรอนิกส์เป็นข้อมูลในการแลกเปลี่ยนข้อมูลอย่างเป็นทางการ เพื่อเพิ่มความรวดเร็วและระยะเวลาในการส่งเอกสารและข้อมูลระหว่างกัน 2. การนำ Big Data มาช่วยการกำหนดนโยบายสาธารณะเพื่อลดความเหลื่อมล้ำได้เกี่ยวกับพฤติกรรมของประชาชน ทั้งนี้เพื่อทำให้ทราบแนวโน้มของประเด็นปัญหาและความต้องการของสังคม แล้วหลังจากนั้นจึงนำมาสร้างเป็นแบบจำลองที่จัดลำดับความสำคัญของประเด็นทางสังคมต่างๆ ไปตามอำนาจความรับผิดชอบของหน่วยงานภาครัฐแต่ละแห่งเพื่อนำเข้าสู่ขั้นตอนกระบวนการวางแผนแนวทางการใช้บริการแก่ประชาชน ได้อย่างชัดเจนและตอบโจทย์ สะดวกและรวดเร็ว รวมถึงมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากขึ้น 3. การเตรียมความพร้อมเพื่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานและอำนวยความสะดวกในการเข้าถึงเทคโนโลยีอย่างเท่าเทียมกัน พัฒนาเทคโนโลยีในการเชื่อมโยงและการกระจายข้อมูล ทำให้การนำเสนอข้อมูลมีประสิทธิภาพและมากขึ้น และอยู่ในรูปแบบที่สามารถส่งผ่านข้อมูลได้อย่างง่ายโดยปราศจากต้นทุน